ก็ได้รายงานตัว ลูกรายงานตัวนิดหนึ่งว่า ชื่อ อะไร อยู่ที่ไหน รายงานตัว
ค่ะ
ค่ะ สาธุ
กับอาจารย์แม่นะคะ ชื่อกุหลาบสุทธิภูลนะคะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลนาบอนอำเภอนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แต่ว่าบ้านเดิมจริงๆนั้นอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะ แล้ว เริ่มต้น การปฏิบัตินี้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ได้
นานคงจะนานมากแล้ว ไม่สามารถที่จะ
ก็ประมาณ
คือจำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้ว่าอายุประมาณสักเท่าไหร่ก็หลังจากที่แต่งงานกันมากับสามีนะคะค่ะใช่ค่ะสามีเขานั่งสมาธิปฏิบัติอยู่
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็นานแล้ว
เราก็ปฏิบัติตามเขามาแล้วก็เขาก็ฝึกให้เรานั่งสมาธิอยู่ตลอดมีลูกชาย2 คนก็ให้ลูกชายบวชทั้ง2 คนก็พาไปวัดป่าเช่นเดียวกันนะคะไปฝึกปฏิบัติเหมือนกัน ก็เราก็ได้ เกาะชายผ้าเหลืองเขาไปด้วยตรงนั้นค่ะ
อ๋อแสดงว่าปฐมฤกษ์ของเราก็คือที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็เพราะว่า สามีเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก่อนและก็เริ่มกันตั้งแต่ตอนไม่แต่งงานนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า โชคดีมากนะที่เราพบคนมีศีลมีธรรม
ค่ะ
และก็การครองเรือนก็จะไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แล้วฝึกครั้งแรกได้ฝึกอะไรฝึกสมาธิก่อน
ค่ะฝึกสมาธิค่ะ
แล้วใช้คำภาวนาอะไรที่ครั้ง
ใช้คำว่าพุทโธค่ะ
แรกๆอ๋อแล้วพอใช้ไปแล้วมันนานไหมกว่าจิตจะรวมหรือว่าพอฝึกไปแล้วมันเป็นอย่างไรบ้าง
มันก็มีบ้างที่บางครั้งก็เราก็หลุดออกไปนะคะจิตก็หลุดออกไปแต่ก็พยายามที่จะดึงกลับมาหลุดแล้วก็หลุดเลยนะคะแต่ก็ให้รู้ตัวว่าเราหลุดออกไปแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็มานั่งภาวนาใหม่พุทโธใหม่พุทโธใหม่ ค่ะ
การแล้วก็สิ่งที่เราได้ประโยชน์ จากการภาวนาจากการประพฤติปฏิบัติธรรมนี้เรารู้สึกว่ามันมีความเจริญอะไรขึ้นมาบ้างที่มันปรับเปลี่ยนเป็น ไอ้จิตของเรามันปรับเปลี่ยนทางกายทางใจทางการทำงานทางการบริหารใดมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างตรงจุดนี้
จริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อนมากๆนะคะแต่พอมาได้ปฏิบัติภาวนาแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเย็นลง แล้วเราสุขุมมากขึ้นเราเยือกเย็นมากขึ้นเราสามารถปล่อยวางในเรื่องหลายๆอย่างที่เข้ามาประสบกับเราได้มากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานนะคะปัญหาเยอะ หากเป็นผู้บริหารแล้วเนี่ยปัญหาย่อมเยอะตามเป็นปกติเราก็สามารถที่จะใช้การปฏิบัติภาวนาตรงนี้นะคะในการที่จะนำไปสู่ในการแก้ปัญหาต่างๆสุดท้ายเราก็รอดพ้นมาได้จากหลายๆปัญหาเช่นเดียวกันค่ะ
การแสดงว่าเราใช้ธรรมะ คุณธรรมในเรื่องการบริหารงานต่างๆจนเราเห็นว่าโอ้ถ้าเราไม่ได้
ใช่ค่ะ
ฝึกปฏิบัติธรรม เราไม่ได้ธรรมะนี่เราก็คงจะ ไม่มีปัญญาถึงขนาดนี้แล้ว
ค่ะ
เราจะคือว่ามันลำบากในการกระทบต่อสังคมเวลาเราเกิดความไม่พอใจหรือโกรธหรืออาจจะลำเอียงเพราะชอบหรือไม่ชอบ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่พอเรามีธรรมแล้วก็เราได้ศึกษาธรรมเนี่ยก็เราก็ คือเรามีคุณธรรมแล้วเราก็ ทำอะไรมันเป็น มันยุติธรรม
ค่ะมีสติมากขึ้นในการที่จะแก้ปัญหาตรงนั้น
ค่ะค่ะแล้วมันก็ลุล่วงไปด้วยดีแล้วตั้งแต่ที่เราปฏิบัติปฐมฤกษ์นั้นมาแล้วและเราได้ใช้ในชีวิตประจำวันของเราในการทำงานทำการแล้วมันมีพอหลังจากนั้น แล้วเราได้รับ สภาวะที่แวดล้อมที่แม่ไม่สบายหรือตัวเราไม่สบายหรือว่า แล้วเรา รอดมาได้อย่างไรเห็นได้กล่าวที่เล่าให้ฟังว่า ปอดมันไอ้โคดเขาให้ไอ้สายลงเตงลงไปแล้วก็มี
ค่ะ หลอดลมฉีกขาด
ถูกหลอดลมแล้วก็เกือบจะไม่รอด
ค่ะ
แต่ว่าไอ้สาเหตุมันก็เล็กๆน้อยๆก่อนแล้วก็จนเป็นใหญ่แล้วก็จนว่าหายขึ้นมาปลอดภัยเราลอง อธิบายความอัศจรรย์ของตรงนี้นิดหนึ่งที่ธรรมะไอ้ความป่วย
คือ ค่ะ จริงๆแล้วอ่ะที่บ้านเลี้ยงหมาเยอะนะคะ ก็เพิ่งมาทราบทีหลังจากคุณหมอนั่นแหละค่ะว่าเหตุน่าจะเกิดมาจากการที่เราถูกเห็บหมากัด นะคะแล้วก็ทำให้เราอ่ะไข้สูง พอเราไข้สูงแล้วเราก็เขาเรียกว่าเหมือนกับช็อกไปเลยนะคะสลบไปเลยลูกชายก็พาไปหาหมอที่โรงพยาบาลที่ ในภาคกลางแห่งหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าคุณหมอไปใส่สายท่อหายใจแล้วไปถูกเอาหลอดลมฉีกขาด ก็อัตรารอดตอนนั้นก็ความดันจริงๆแล้วความดันอ่ะก็คือ 60-40% นะคะ ลูกชายก็เป็นวิตกกังวลมากก็เลยพาส่งเข้าโรงพยาบาลศิริราช คุณหมอก็พยายามช่วยกัน แล้วก็สลบไป4 วัน 4 คืนไม่รู้เรื่องอะไรเลย จริงๆตอนนั้นอ่ะก่อนที่เราจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอ่ะสามีไปบายพาสหัวใจแล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลศิริราชแล้วด้วย แล้วกลายเป็นว่า เรากลับเข้าตามไปทีหลังอีกทีหนึ่งกลายเป็น2 คนพ่อกับแม่ลูกชายคน2 คนก็วิ่ง คอยดูแลอยู่นะคะ ก็ไม่กล้าบอกพ่อเพราะว่าแม่อัตรารอดแค่ 10% ต่างคนต่างก็ร้องไห้กันระงมไปหมดแล้ว แต่ก็เป็นความโชคดีที่คุณหมอได้ช่วยเอาไว้นะคะก็สามารถที่จะหลุดพ้นมาจากตรงนี้ได้ สามีเองพอรับทราบในเรื่องของ ว่า เราจะไม่รอดแล้วในช่วงนั้นนะคะ ท่านก็ปฏิบัติภาวนาสวดมนต์บังเอิญว่ามันเป็นเดือน10ช่วงเดือน10พอดีก็ได้ทำบุญให้กับตายายให้กับบรรพบุรุษแล้วก็เราก็สามารถรอดพ้นมาได้ตรงจุดนี้ค่ะ
ก็ ความเป็นอัศจรรย์ว่าโอ้มัน 10% เองแต่ก็ยังรอดมาได้นะเพราะฉะนั้นผู้ฟังทางโลกก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะคนมีบารมีมาในทางเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมเขาปฏิบัติมาตั้งแต่ ตอนหนุ่มๆสาวๆมาจนถึงอายุป่านนี้ก็เกือบจะปลดเกษียณแล้วเห็นว่าได้กล่าวว่ายัง4
ค่ะ
เดือนจะปลดเกษียณ
ค่ะ
คนเราต้องมี การภาวนา บุญที่เราจะปฏิบัติว่าเราจะได้บรรลุพระโสดาบันก็ตาม ที่เราตั้งจิตปรารถนา แล้วก็มันจะไม่เป็นสาเหตุที่ให้เราสิ้นชีวิตยังที่เวลายังไม่ถึงการเวลายังไม่ถึงวัยของมัน แล้วเราก็จะปลอดภัยขึ้นมาได้ แล้วก็ เห็นว่าอธิษฐานในการที่จะ บวช3 เดือน
ค่ะ ตอนที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะก็มีอยู่คืนหนึ่งเป็นคืนวันพระพอดี ก็ได้สวดมนต์ภาวนา แล้วก็นอนหลับฝันไปเห็นพระนางสิริมหามายา จูงมือเบบี้บุดด้าลงมาก็เลยภาวนาว่าตัวเองหลังจากที่ออกมาแล้วเนี่ยค่ะจะต้องบวชให้กับตัวเองก่อน อย่างน้อย7 วันแล้วก็ได้บวชแล้วนะคะที่วัดพระธาตุบวชโกนหัวเรียบร้อยค่ะ แล้วหลังจากนั้น เมื่อ พอมาภายหลังนะคะพ่อกับแม่ไม่สบาย นอนอยู่โรงพยาบาลก็น้องๆพี่ๆก็คอยดูแลรักษากันอยู่ ก็ภาวนาว่า ถ้าแม่หายจากไข้นะคะก็จะบวชให้แม่3 เดือน แต่บังเอิญว่าสุดท้ายแล้วแม่ก็เสียวันที่12 กรกฎาคมส่วนพ่อในขณะที่นั่งฟังพระสวดอยู่ในงานศพของแม่ วันที่18 กรกฎาคมพ่อก็เสียอีกคนหนึ่ง
ก็มันจะติดกันไปเลยถึงเวลาที่ว่าช่วงพลัดพราก
นะคะ ค่ะ
แล้วก็อธิษฐานว่าจะบวช
ก็แต่ยัง
ภายใน 3 เดือนอีก
ไงค่ะก็จะบวชให้แม่3 เดือนถึงแม้ว่าแม่จะไม่หาย
ค่ะ
ก็คือเขาหายไปจากโลกนี้พูดง่ายๆนะคะก็จะบวชให้3
ค่ะ
เดือนค่ะแต่ว่าขอเวลาว่าให้เกษียณอายุราชการก่อนเพื่อที่เราจะได้ปฏิบัติได้อย่างสบายใจอย่างสงบอย่างมีสติจริงๆค่ะ
ค่ะก็แสดงว่า ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ ที่เราอธิษฐานในการบวชหรือว่าเราอธิษฐานไว้ให้แม่เราหายเนื่องจากว่าความรัก ความรัก ความรักในเรื่องของ บุปการีและก็ความใกล้ชิดความอยู่ร่วมกันมาตลอดเกิดความพลัดพราก เรา ถึงเราจะอธิษฐาน อย่างไร ว่าให้อยู่สักอีก10 ปี20 ปีหรือให้รอดขึ้นมา แต่ก็หมดการอายุไข เราก็ไม่สามารถที่จะบังคับได้ ตรงนี้ถ้าเรา มาเห็นธรรมะ เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมเราได้เห็นธรรมะ ว่า โอ้ถึงเราจะอธิษฐานก็ถ้าเขาถึงการมรณะมันก็ไม่ได้เพราะมันอายุมันมีแค่นั้นนี่เหมือนกับว่า มี แม่ชีหนึ่งคนการที่เรา ก็ว่าขออายุ ก็เขาเป็นคนดูแลพุทธศาสนาช่วยเหลือเกื้อกูลทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ปรารถนาอยากจะให้เขาอยู่เราขออายุว่าขอต่อไปสักอีก10 ปีแต่ มันไม่ได้เพราะว่า มันหมดภาวะของอายุเนี่ยถ้าบางคนถ้าเราไม่เข้าใจ เนี่ยเราก็จะไปน้อยใจเสียใจ เนี่ยมันก็ต้องเข้าใจธรรมไปอีกการสรุปของธรรมะไปอีก
ค่ะ
เราจะเห็นความลึกๆของธรรมยิ่งขึ้นไป บางคนถ้าเราไม่ประสบเราอธิษฐานเลยไม่ประสบความสำเร็จโดยที่เราไม่รู้เหตุปัจจัยมันทำให้เราเบื่อหน่ายในการที่เราจะเข้าประพฤติปฏิบัติธรรมเพราะเราเกิดความลังเลสงสัยว่าไม่เชื่อว่าเราขออย่างนั้นไม่ได้ขออย่างนี้ไม่ได้ ทำให้เราท้อแท้แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ท้อแท้แต่เราก็ เห็นธรรม
ค่ะ
เราก็เห็นธรรมได้ประพฤติปฏิบัติ ต่อไป แล้วเวลา ปลดเกษียณแล้วนึกว่าปลดเกษียณแล้วนี่ก็คือว่า แล้วสามียังอยู่ไหมตอนนี้
เสียแล้วค่ะเสียแล้ว
อ๋อใช่เสียแล้วอันก่อนแต่ว่าพูดกันเมื่อวานเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเหมือนกับว่าสามียังอยู่นะ <laughs> เสียแล้วด้วยที่ว่าลูกอะไรลูกอะไร
โรคมะเร็งปอดค่ะ ไปบายพาสหัวใจเสร็จแล้วปรากฏว่าไปเจอก้อนเนื้อในปอดค่ะ
อ๋อ อ๋อนั่นแหละที่ว่าหายใจเหนื่อยหายใจไม่
ค่ะ ค่ะ
ออกเนาะ
ค่ะ
มันจะมีสาเหตุของมันเนาะเสียแล้ว ถึงอยู่กับลูกอยู่คนเดียวหรือปฏิบัติอยู่ตลอด
ปฏิบัติอยู่ ปฏิบัติบ้างไม่ปฏิบัติบ้างนะคะเนื่องจากว่าอยู่คนเดียวแล้วมันบางครั้งพอเรานั่งสมาธิแล้วเราก็กลัวเพราะเราไม่มี ครูบาอาจารย์ที่จะมาคอยเตือนสติเราก็เลยทำให้ไม่กล้าก็เลยตัดสินใจว่าสักครั้งหนึ่งจะต้องเข้ามาปฏิบัติที่วัดเพื่อที่จะได้มีครูบาอาจารย์เนี่ยมาคอยควบคุมสติให้เราด้วยเราจะได้ไม่หลุดค่ะ
ค่ะสาธุแต่จริงมันไม่เป็นอะไรหรอกมัน เราแต่เรากลัวไป
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่มีความมั่นใจ
เราบารมียังไม่ถึงค่ะ
เท่ากับ <laughs> เรากลัวเจ็บกลัวจะหลุดออกไป
ค่ะ
กลัว ธรรมดาแหละธรรมดาเพราะว่า หลายๆคนถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ก็ไม่กล้าแต่ก็ ถึงไม่ได้ตรงจุดนี้แต่ตามจริงเราไม่รู้ว่าเราเป็นสมาธิของเรามันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วที่เราแก้ปัญหาหรือปัญญานำสมาธิ
อืม ค่ะอืม
คือว่า มันมีอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้วถึงเราไม่ได้ตามเป็นรูปแบบแบบนั้นก็ที่เราคิดอ่านปัญหาอะไรคิดแก้ปัญหาด้วยคุณธรรมแหละ
ค่ะอืม
ถ้าจิตไม่มีความตั้งมั่นแล้วก็มันก็จะไม่เกิดปัญญาขึ้นมาตรงนี้ที่ใคร่ควรรอบคอบตรงนี้แต่ว่าการที่เราฝึกมาตั้งแต่เป็นสาวตั้งแต่เมื่อก่อน ก็ตรงนี้แหละมันหนุนให้เราอยู่ตามจริง
อืมค่ะ
อ่า มันหนุนให้เราอยู่ถึงเราไม่ได้นั่งตามรูปแบบก็ เพราะว่าสติเราไปตันกับความคิด อะไรคิดดีคิดไม่ดีคิดถึงเราแยกได้อะไรได้เนี่ยก็แสดงว่าเราไม่ได้ตกไปสู่โลกที่ชั่วถึงเราไม่ได้นั่งตามรูปแบบก็ไม่เป็นไรแต่พอเรามาได้มีสัปปายะห้าก็เรียกว่ามีครูบาอาจารย์สัปปายะเสนาสนะสัปปายะที่อยู่อาศัยมีกัลยาณมิตร ได้มาฝึกได้มาปฏิบัติเนี่ยก็คือความเจริญก้าวหน้าของเราเหมือนกับว่าเราจะเลื่อนขั้น
อืมค่ะ
เหมือนกับว่าเราจะเลื่อนขั้น ในตอนที่มาที่นี่ก็รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็พอมาเจอที่นี่ครั้งแรกที่มาจริงๆแล้วก่อนที่จะมาที่นี่ดูทางไลฟ์ก่อนนะคะไลฟ์ของอาจารย์แม่ก่อน
ค่ะ
ก็น่าสนใจเพราะว่ามี เป็นสถานที่ที่สัปปายะและหลังจากนั้นวันที่6พฤษภาที่ผ่านมาก็เข้ามาติดต่อที่นี่ว่าจะขอมา ปฏิบัติภาวนา สัก3วันนะคะก็แต่ก่อนพอมาถึงวันที่8ก่อนที่จะเข้ามานะคะเกิดอุบัติเหตุล้มปากเจอ
เริ่ม
<laughs> ก็ยังนึกว่าเอ๊ะ จะมาดีหรือไม่มาดีเพราะเราล้มแล้วเราเจ็บ แต่ก็มานึกว่า ถ้าเรามา เราตั้งสัจจะเอาไว้แล้วว่าเราจะมาเพราะฉะนั้นเราต้องมีสัจจะในตัวเองเราต้องมาถึงแม้ว่าเราจะเจ็บเราก็ต้องมา แต่ถามว่ามันเป็นอุปสรรคหรือไม่ในการปฏิบัติธรรมไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยแล้วพอมาเข้ามาอยู่ที่นี่ได้รับความอบอุ่นมากๆได้รับการเป็นสัปปายะมากๆรู้สึกว่าอุ่นใจสบายใจเย็นใจขึ้นมาค่ะ
ค่ะแล้วเวลา เราได้ สัมผัสกับครั้งแรกในที่มาแล้ว พอเราได้ฝึกปฏิบัติก็จริงๆเรามีความหนักใจบ้างไหมที่ว่าเดินจงกรมเป็นมีความเจริญก้าวหน้ายังไงบ้างหรือเป็นยังไงบ้างเวลาเดินจงกรม
เมื่อก่อนอะไม่ได้ฝึกเดินจงกรมมานะคะแต่พอมาฝึกณตอนนี้รู้สึกว่ามันทำให้เรามีสติในขณะที่เราย่างก้าวแต่ละก้าว ถ้าเรากำหนดจิตเอาไว้ที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างพอเท้าเราลงแตะพื้นเรารู้สึกตัวเท้าอีกข้างหนึ่งแตะพื้นเรารู้สึกตัวมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสติจิตของเรานิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วมันรู้สึกว่าหนักหรือเบาหรือโล่งหรืออะไรหรือว่าเรา ปานมันจิตนี่มันไปคิด แล้วก็เรารู้ทันแล้วก็พอรู้ทันแล้วมันโล่งหรือมันรวมตัวเป็นอย่างไรมันเบาหรือหนักหรืออะไรแบบไหนลักษณะอาการของเขาที่เพิ่มขึ้นไป
ลักษณะอาการของที่เพิ่มนะคะก็คือเมื่อเรารู้ตัวว่าเราสติเราเริ่มคิดไป ออกนอกไปแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะ รู้เท่าทันของเขา
ใช่ใช่สาธุ
พอรู้เท่าทันเขาก็ปล่อยเขาแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ก็รู้สึกว่าเบาลงมันจิตมันนิ่งขึ้นค่ะ
สาธุสาธุ สาธุนั่นแหละก็คือว่าลักษณะของจิตที่มันมีหน้าที่ที่คิดนึกเลยก็เราไม่ได้บังคับเขาว่าอย่าคิดอย่านึกแต่ว่าเรามามีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ก็คือเราอยู่กับกายอยู่กับกายก็ถ้าเราก็ไม่เราอยู่จุดใดจุดหนึ่งแล้วเราเดินเราก็อยู่ที่มันจับความรู้สึกอยู่ที่ฝ่าเท้า ก็ พอจับได้มากๆเข้าต่อไปมันก็จะพัฒนาขึ้นมามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมการที่เราไปคิด แล้วก็เรารู้ทันแล้วก็เราก็ไม่ได้ไปทำการหรือบังคับหรือข่ม ไม่ให้คิดไม่ให้นึก แต่นี่เรารู้เต้ารู้ทันมันก็เลยเกิด เบา
ค่ะ
โล่งถ้าเราจับภาวะทำได้ทางได้เราก็ต้องตามไป ทางนี้ ทางนี้เราเดินทางนี้ นี่ก็การพัฒนามันก็จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวันนี้จะฝากอะไรกับ ผู้ฟัง ทางบ้านบ้าง
ขออนุญาตที่จะชื่นชมอีกนิดนึงนะคะ ชื่นชมอาจารย์แม่ใช้หลักคำสอนใช้ภาษาสอนที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายไม่มีภาษาบาลีมากมายเพราะบางทีภาษาบาลีนั้นไม่เข้าใจอย่างเมื่อวานอาจารย์แม่สอนให้เราพิจารณากายพิจารณาในส่วนของ ผมขนเล็บฟันหนังถ้าเป็นภาษาบาลีก็ต้องไปเปิดอินเทอร์เน็ตแน่นอนเลยว่ามันแปลว่าอะไร
ใจเราไม่ต้องแปลอยู่
นะคะ ค่ะ อันนี้คือไม่ต้องแปลเลยและเป็นภาษาง่ายๆเข้าใจง่ายซึ่งถ้าเข้ามาที่นี่แล้วน่าคิดว่านะทุกท่านที่จะเข้ามาปฏิบัติภาวนาที่นี่น่าจะได้ประสบความสำเร็จในส่วนของที่เรา อยู่กันแบบอบอุ่น อยู่กันแบบเข้าใจ อยู่กันแบบไม่ต้องไปหาคำแปลมากมาย ก็ฝากทุกท่านนะคะ ว่าหากว่าอยากจะเข้ามาปฏิบัติภาวนาที่นี่ ก็ เชิญได้ทุกวันทุกเวลานะคะค่ะ
ค่ะสาธุอนุโมทนากับผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้ก็เป็นการให้เป็นธรรมทานและก็เป็นตัวอย่างของผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันต่อท่านต่อผู้ฟังทางบ้าน นี้ก็เดี๋ยวจะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะขอบคุณนะคะสาธุอนุโมทามิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ